3 2 1 ลุย
จุก
มาแล้วครับผม นี่ครับ
อุ้ย
อะไรไก่อะ
ไก่ออกไก่ออก
ไก่ออก
ไก่ออกไก่ออก
<laughs> เดี๋ยวเอานี้ไว้ตัวกับเป็ด <laughs> ไก่ออกลืมเรามีไก่ออก
<laughs> เรามีไก่ออก
10 เรียบร้อยพี่แตก
พี่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
เรียบร้อย ENDiNGXD R ไม่ต้องมากลัวว่าพี่จะเป็นใครเพราะตัวของพี่ไม่ใจร้าย
โอเคครับก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft Lucky Block วันนี้อยู่กับน้องนิวนะครับผมวันนี้เราจะมาเอาไอตัวข้างหลังมัน
โอ้ ครับผม เอา ไอ้นี่
อะไรมันเนี่ย
ตีจังวะ
โอเค
ครับ
อยู่กับซีรีส์ Lucky Block ห่างเหินกันไปนานนะครับ
<laughs>
อาจจะลืมๆกันไปแล้วแต่เราก็มากลับลานวงการใหม่นะครับ
ยอดครับผม
วันนี้เรามาเปิด Lucky Block ปะทะกับอะไรครับผม
Siren Head ครับ ไอตัวหัวลำโพงอะไอเป็ดหัวลำโพงครับ
เยส หลายคนอาจไม่รู้มันคืออะไรนะครับมันก็จะเป็นเปรตหัวลำโพงนะครับแต่เราจะยังไม่วางนะครับเพราะว่าถ้ามันวางเนี่ยแล้วมันจะฆ่าเรานะครับ
อันตรายครับแค่สองตัวนี้ก็อันตรายตายแล้วเนี่ยดูดิ
ใช่ครับ อันเนี้ยเห็นปะอันนี้คือลูกมันนะคุณผู้ชม มันคือน่าจะเป็นลูกหรือไม่ลูกน้องมันอะ
เป็น
อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยเอ้าตายเฉยเลย
อ่ะตายแล้ว
นะครับ
โอ้
เห็นปะ อ๋อพี่รู้แล้วเว้ยมันจะ ขยายอาณาเขตจาก บล็อกดินกลายเป็นไอ้บล็อกของมันเนี่ย
อ๋อ
เห็นปะมันลามมาเรื่อยๆเว้ยไปรีบๆเถอะ
โอ้โห ไปพี่รีบทำรีบเปิด
เราอยู่กับ Lucky Block Monster นะครับวันนี้ไปตรงทะเลทรายนี่ก่อนเนาะ พี่รำคาญในนี้วะ <laughs> ไอตัวอะไรวะคันๆไอกุ้งกิ้งพี่อันนั้นอะไรเนี่ย
ไอ้กุ้งกิ้งอ่ะ
นางฟ้าเหรอมีนางฟ้าด้วยนะ
มันคือผีเสื้อพี่ผีเสื้อผีเสื้อ
อ๋อมีเสื้อ <laughs> อันนึกว่านางฟ้า
มันคือผีเสื้อ
นึกว่านางฟ้ามาโดนเราเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ มาเริ่มเลยดีกว่า นิว
ครับพี่เบียร์มา
มา
อุ้ยพี่
อุ้ย เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้
โอ้ ไอพี่ผมได้ทันโนโอ้ยพี่โอ้โหไอยเยติเหรอเยติพี่
เอ้ย มันเอา เยติเยติเยติ
อัลฟาเยติใช่
แก้ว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 
ฮะ
แก้วเยติ หาปะ
ครับครับครับ
หาปะขำดิขำดิ
ครับ ครับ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 
ขำ พี่ได้ชุดเกาะละ
เออผมก็ได้ชุดเกราะแล้วนี่เท่เหมือนกันนะพี่
พี่ไม่กลัวละ ใช่ปะ ได้คอนด้วยวะ
แล้วพี่จะปล่อยมันดิ้น
สเตลไลฟ์
พี่จะปล่อยมันดิ้นอยู่ตรงนั้นเหรอ
พี่ ปล่อยมันเถอะ เฮ้ยแต่มันก็ไม่ทำร้ายคนหรือเปล่าเยติ
มันอยู่ในทะเลทรายพี่
แล้วเป็น ที่จริงมันต้องอยู่ในหิมะมาแล้ววะ
ใช่อุ้ยพี่
พี่ว่ามันทำร้ายแล้วล่ะ มันเฮ้ยมันยิงนะมันยิงไงเนี่ยเว้ย
<laughs> ปล่อยมันตายไปอย่าไปสนใจมันพี่
หิมะ เดี๋ยวเรารีบเปิดแล้วรีบสู้กับ
เปิด
Siren Head ดีกว่า
มันคือเป้าหมายหลักของเรา
ปั๊บ
พี่ถ้าเกิดตายเยอะตายเยอะทำอะไรดีอะตายเยอะอะถ้าเกิดใครตายเยอะอะ
ไว้บอลลูน ตายเยอะต้องแก้ผ้า
เออ ฮะ
ถ่ายลง <laughs> หยอกหยอก
อันนี้พี่ก็เกินตายเยอะทำอะไรนะพี่
ตายเยอะทำมาดี คิดแป๊บแต่ให้คนดูคิดแล้วกัน
พี่ ใช่
เออเฮ้ยอะไรอะ
ใครตายเยอะอะแพ้พี่มันคืออะไรอะ
ไม่รู้ว่าไข่อะไรหรือเปล่า
สัตว์เลี้ยง
ลองทุบดิ
<laughs> คือสัตว์เลี้ยง
อ้าวทุบก็ไม่ได้อะไร
เพชรล็อกพี่ลองดูพี่ลองดูอ่ะ
โอ้ย
พี่โอ้
<laughs>
โอ้ตายกันก็งานนี้แหละ
โอ้โห you are gas
โอ้โห อ๋อฮะ
พี่หนีละ
ดวงดีจัดจัดพี่ชาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย มันเอาพี่วะ เดี๋ยวเราต้องขอ ปิด แป๊บหนึ่งโอเค
ผมตายไปหนึ่งแล้วอ่ะ
แล้วก็เปิดใหม่
<laughs>
ตาหนึ่งอะไรเฮ้ยพี่เจออะไรก็ไม่รู้มาดูดิ
เจออะไรพี่
นี่
ไหนไหนไหนกำลังวิ่งไป
นี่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  อยู่ไหนนะ
ผมเห็นดำๆอ่ะเป็นเงาดำๆของพี่อ่ะ
เอ้ย
อันไง
เฮ้ยนี่นี่นี่ พี่เจอว่า ดูดิยังเหมือนน่ะ
เหมือนอะไรพี่
ดูดิ
เฮ้ย นี่พี่เหมือนแล้ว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 
เฮ้ย เหมือน
เหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนแล้ว
เฮ้ย นี่มันโคตรแปลกฮีโร่บายปะเนี่ย
ไม่พี่404ผิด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 
อ๋อสี่ดูสี่ผิดอ่ะผิดงานเธอที
ผิดงานผิดงานผิดงาน
มียมทูตด้วยว่ะ โอ้
อุ้ยพี่อุ้ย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 
เฮ้ย ยมทูตมันเอาพี่แล้วมันเอาพี่แล้วมันเอาพี่แล้ว
อุ้ยอุ้ย ผมหนีแป๊บผมหนีแป๊บ
ไปเหอะรีบเปิดแล้วรีบสู้ๆนี่มา
เอ้ยผมได้หมวกอะ
เฮ้ย ได้เหมือนกันว่ะ
invisible อะไรคือ invisible อะ
เออ เออเออเออ
พี่ไหวปะน่ะ
ติดไฟติดไฟ ยมทูตว่ะ
โอ้ย
ไปเถอะ เฮ้ยพี่ติดไฟไม่มีวันหมดจนกว่าพี่จะตาย
ไม่นะ
ไม่ น้ำอยู่ไหนน้ำใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย บ่อน้ำ
เหลือหนึ่งหัวใจพอดีเลย เฮ้ย มันเอาจนพี่ตายจนได
อุ้ย้พี่ตายอ่ะอุ้ยหนึ่งเท่ากันแล้วอ่ะ
วะ เออ หนึ่งเท่าแล้วว่าหนึ่งเท่าแล้วว่า
ทำไงดีอ่ะ หนึ่งเท่ากันแล้วอ่ะ
หนึ่งเท่าแล้วว่านี่คืออะไรครับ
อุ้ย พี่
upside down
ผมจะตามพี่มาแล้ว
ฮะ เจอเจอใช่ไหม เจอเทพเจ้า
โอ้ยผมดวงดีจะตายผมไม่อยากขิงอะนะ
เอ้ย พี่มีกระเป๋าด้วยว่ะ นี่คืออะไรอ่ะเอ้ยมี
Backpack
Discord
ฮะ Discord
อ๋อกระเป๋านี้พอใส่แล้วเราจะแบบเขาเรียกว่าเดินช้านะครับเราก็จะไม่ใส่กันดีกว่า
อุ้ย
Backpack
อุ้ยตัวอะไรอีกแล้วเนี่ยยมทูต
โอ้ยแก๊สแก๊ส เออ ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับนี่คือสูตรนะครับ
<laughs> ผมโคตรขี้โกงอะครับดูดิครับคุณผู้ชม
<laughs>
คุณผู้ชมก็ดูเอาละ
เขาเรียกว่าสูตร เขาเรียกว่าสูตร มันจะได้ไม่รำคาญเนี่ยเสียงมันรำคาญจัง
อ๋อ คุณผู้ชม
ทำไมพี่ไม่ได้แบบ ของดีๆมั้งเลยวะเนี่ย
โอ้ยพี่
ไฟคริติก
อุ้ยพี่
หืม
<laughs> เห็นอะไรไหมครับเห็นอะไรไหมครับ
พี่รำคาญ รำคาญเสียงกันมากเลยเสียงแก๊สเนี่ย
เอ้ยพี่ นี่ผมจะเปิดข้างๆพี่เอ้ย
มิสเตอร์ป๊อปปี้
มิสเตอร์แฟนปินมิสเตอร์ป๊อปปี้
โอ้น่ารักจังเลย
พี่ลองตีมันดิ เอ้ย
เฮ้ยมันไม่ทำลายนะมันคือสัตว์เลี้ยงเราเฮ้ยอย่าไปตีมันสงสารมัน
ไม่ทำร้ายอ่ะ อุ้ยตัดลัก
บอลลูน
เฮ้ยผมได้อะไรอ่ะพี่
เอ้ย
พี่นี่
อะไรวะ เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
เฮ้ย
ยิงได้ปะเฮ้ย ยิงได้ปะ
ไม่ได้อะมันยิงไม่ได้พี่
พี่ได้ลูกอมด้วยวะ
มันคือโฮพี่
ไม่ใช่ลูกอมดิมันคือ
มัน
อ๋อ
คือจอบเฮ้ย
เฮ้ย ข้าคือพ่อมด เฮ้ยเจ๋งว่ะอันเนี้ย
ถ้าเกิด เอ้ยเท่ว่ะพี่เจ๋งว่ะเฮ้ยพี่ยิงใส่กางเกงในอ่ะ ดูดิ
ไหน
ดูดิพี่ใส่กางเกงในอ่ะ
เออเออเออว่ะ
<laughs> เท่ว่ะพี่
เฮ้ยเท่เท่เท่
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะโอ้พี่ผมมีอาวุธละ
เอ้ยลองนี้ดิ เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดาบแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยดาบเจ๋งว่ะ
อุ้ยพี่ อีกทีเดียวผมตายละพี่
ขอดาบเจ๋งๆหน่อยเซ เอ้ยพี่ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ย ใบพัดโอ้โหดาบ เฮ้ย
อุ้ยพี่มันคือที่ขุดมันคือที่ทำฟาร์มเกษตรไว้พี่
ตีแรงนะตีแรงนะ อ๋อที่พูด อ๋อ ปั๊บ อันนี้ไม่เอาละมันทำอะไรไม่ได้โฮโฮนะ เฮ้ยได้ดาบแล้วว่าเอาเรื่องเกิน
ไหนไหนไหนครับอย่าตีผมนะครับ
การ์ดดาบดาบดาบกลาส
อุ้ย
damage เท่าไหร่ครับ sharpness 3 attack 42เดี๋ยวขอลองกับเพนกวินน้อยน่ารัก
เฮ้ยดาบอะไรเนี่ย
ปุ๊บ
ทำไมผมได้แต่ดาบกากๆอ่ะ
หูเอ้า เฮ้ย
อะไรพี่
มันตีทีเดียวดาบพังแล้วกลายเป็นดาบธรรมดาที่ไม่มีคาถาเวทมนต์เลยอะ
เอ้าพี่แล้วไปตี
เหมือนเราให้ไม่เนี่ย มันให้เราใช้ได้ครั้งเดียวอะ
ไหน
โอ้
โอ้พี่โอเอาไปเลยผมไม่เอาละผมไม่เอาละผมไม่เอาละไม่เอาละ
<laughs> ไม่เอาอะ โอ้เอ้ยอะไรวันนี้อะ อ๋อ ไม่น่าใช้เลยวะ
พี่เหลือกี่กล่องพี่เหลือกี่กล่องครับ
เหลือ30
เอาเนาะ
เฮ้ยได้ชุดดีแล้วว่ะ
นี่พี่ผมได้ diamond ละ
ฮะ
นี่ของ diamond ชิ้นแรก
เยส
<laughs> ไร้ประโยชน์
ของแรของแรหลายประโยชน์
ไร้ประโยชน์
นี่ไม่ได้เก็บเลยเนี่ย พิงลักกี้บ็อก
อันนี้ดีกว่า
นี่มันอาจจะเป็นของดีก็เป็นได้
กางเก
อ๋อ
งชาวป่า
ไม่ได้เลยเลยวะ
ไอ้นี่แกได้เยอะเกิน
อ๋อ อ๋อผิดเฮ้ย กางเกง ไนท์ ไนท์ทรี อะไรวะ มีเข็มขัดด้วยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อะไรมันบอกให้ shift control เอาพี่ เอาขวานพี่ไป
เอามาทำไมเนี่ยควัน สู้กับเป็ดจะได้กันเนี่ยเฮ้ย อะไรอะไก่อะ
ไก่ออกไก่ออก
ไก่ออก
ไก่ออกไก่ออก
<laughs> เฮ้ย เจ๋งว่ะ
เท่ป่ะพี่
เดี๋ยวเอานี้ไปสู้กับเป็ด <laughs> คนละอันคนละอัน
คนละอันคนละอันไก่ออกไก่ออก
เออสู้กับเป็ด
เอาไปสู้อะไรมาได้วะ
บอกว่า shift control คืออะไรวะ shift control
shift control ไอ้นี่ไงพี่ดูของ
อ๋อ
วิธีการครับ เกลียดเหรอพี่เกลียดเหรอ
<laughs> เออก็เจ๋งเลยว่ะ
เฮ้ยมันหา เอาไปเปิดเสียงสู้กับไอ้นี่
เออเฮ้ยมี
สู้กับไซเรน
ตัวอะไรหน้าพี่เนี่ย
ตัวอะไรอะ
เดี๋ยวสู้กับมันแป๊บนึง เออ
<laughs> พี่เอ้ย
เราก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนเราไร้สาระมา เรียบๆเปิดเลย
เฮ้ยผมได้ถุงเงินอะ
เอ้ยวัว ตกเอ้ย
อุ้ยพี่
เอ้ย เอ้ยมันตีพี่อะ
เฮ้ยไอ้นี่นี่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้ย
ตายไหมครับเราจะดูกันนะครับผม
มาดิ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 
เอ้ยโอ้พี่อาวุธพี่โกงอ่ะ Ender Pearl
เอ้ยมาช่วยมาดิมาช่วยหน่อย ยิงตีมันยิงเอาเรื่องอะ
อุ้ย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 
<laughs> พี่ก็รอด
พี่บ้า
มาตายแล้วมาตายแล้วมาตายแล้ว เฮ้ย
นี่คืออะไร
เฮ้ยพี่ลอยได้
Paper Head ไม่พี่ผมมีคอปเตอร์ไม้ไผ่
เออ
R2แล้วนะครับ ก็
ตายต่อแล้วอ่ะ ตัวอะไรพี่แกวะดีอ่ะ
พี่ผมมีคอปเตอร์ไม้ไผ่วะ
ไหน
พี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวไปหา มีอะไรอะไรมันตามหลังแล้วยังไม่รู้เนี่ย
เอาพี่ โดนจองล้างจองผ่านแล้วพี่เอ้ย
โอ้ยแสงก็แสบตาจัดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 ขอปิดก่อนละกัน
โอ้ย
มันจะได้ไม่รำคาญ
พี่ดูคอปเตอร์ไม้ไผ่ดิพี่อยู่ไหนนะ
อีกกำลังวิ่งไปเห็นได้แล้วนนนเฮ้ยเราได้ยุ่งหลัง
โอเท่
เอาเรื่องวะ
นี่พี่ดูผมไม่อยากจะโม้
ไหน
นี่
เยส
คอปเตอร์ไม้ไผ่
โดจินโดเรมอน
อ้าวโอ้ยโอ้ยพี่โอ้ย
เคยดูว่า โอ้
โอ้ยไปอีกแล้วเซนทอร์ไปอีกแล้วเซนทอร์ไปอีกแล้วเซนทอร์ไปอีกแล้ว
งูงูงู งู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 
เซนทอร์ไปอีกแล้วเรียกเซนทอร์เปล่าวะพี่ เฮ้ยงูงูงู
เน็ก งู
มันตามผมอ่ะมันไม่ใช่ของผมมันตามผม อุ้ยกระโดดข้ามงูจู้กับงูจู้กับงูมาดิ มาดิครับ จู้กับงูจู้กับงู เอามาดิครับ
งูเขียวอ่ะ
งูเขียวอ่ะ พี่ <laughs> งูเขียวสี่เหลี่ยมมานี่สู้งู
ไอ้ ไอ้วัวไอ้วัว
เลือดผมหนึ่งอ่ะทำไงดี
ตายไปดิ
อุ้ยงูมันจะสู้มันจะเอาผมไม่ได้เลยเนี่ยงูเนี่ย เฮ้ยมันอุ้ย เท่าไหร่แล้วพี่สอง
นี่คืออะไรอะพัด เอ้ยนี่คือพลังพิเศษ
เอ้ยพี่มีพลังพิเศษแล้วนะ
พี่คืนได้พัดมาด้วย
พี่ปิดงูไปดิ <laughs> ปิดงูไปดิพี่
ว่ามันไป มันไม่ทำร้ายเราอะหรือว่ามันจะทำวะ
พี่ก็รอดู
พี่ว่าปิดไว้ก่อนดีกว่า
เฮ้ยพี่ผมได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
การทำดีก็แก้
มันเป็นสีเขียวๆอ่ะ
โอ้
เฮ้ยแต่มันร่าง
วันนี้ Beerky ล้างโคลนล้างโคลน
โคลน
มันจะเอาพี่วะ
ผมขาดแค่ลูกธนู
เฮ้ยนายจะทรยศไม่ได้นะเว้ยไอ้ Beerky
อุ้ย
เยติวะ
เฮ้ยผมขี่หลังเยติได้นะ
จริงเหรอ
เปล่าโดนมันยกเฉยๆ
เอาวะ
โอ้โห
ไหนว่าขี่ได้ ขอของดีๆได้ไหมเนี่ยเอ้ยหัวมังกรคืออะไร
ผมโดนมัน เอาไปประดับเปล่า
อาจจะเป็น ของดีก็เป็นได้
อู้พี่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 
โอ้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 
อ๋อ
เออไปแล้ว เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าหัวมังกรมันคืออะไรอาจจะเป็นแบบ
พี่คงไม่รู้ซะแล้วตัว
ของดี ไฮด้า
ผม ไฮด้าเหรอเฮ้ย ขโมย
เฮ้ย อาจจะไว้อัญเชิญก็เป็นได้นะเว้ย
คืออะไรพี่ เอ้ยไอออกอะไก่ออกไก่ออก
<laughs> มันเดี๋ยวตัว
<laughs> จากน่ากลัวตอนนี้กลายเป็นน่ารักไปเลยวะ
น่ารัก โอ้ไม่ได้กางเกงซ้ำ เอ้ยอันนี้คืออะไรปะ
เฮ้ยพัดพี่มันคือพัด
White Smoke Bomb
อุ้ย
เฮ้ยระเบิดควันว่ะ เฮ้ย
มันทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อ๋อติดใบเนตติดใบเนตพี่ติดใบเนต เท่ว่ะ
เอ้ยเจ๋งว่ะ
เอาไปทำอะไร ไอไซเรนเฮดมันใช้หูไม่ใช่เหรอ
เอาไว้
<laughs> อุ้ย
เฮ้ย เอา ทำอะไรไม่ได้
เมื่อกี้ยังเห็นรอยอยู่เลยอะพี่ลองกระโดดดิลองกระโดด
อ่ะ
เอ้า
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
เมื่อกี้เดี๋ยวผมขอทิ้งจุดเกาะอันหนึ่งนะครับมันเต็มไปหมดเลย
ผมจะ
เมื่อกี้มันได้เกาะดีมานะครับนี่ regen ใส่ regen แล้วก็เสื้อ regen
อุ้ย ทำไมพี่ดวงดีจังวะดวงตีบวกเท่าไหร่เนี่ย
อ้าว เอาเรื่องอะบวกหนึ่ง
ฮะ
บวกหนึ่ง อ๋อ
โอ้ยติดบั๊ก
ห้าอีกห้าบล็อกเฮ้ยงูไหมแล้วงูไหมแล้ว
งูอีกแล้ว
งู
อุ้ยผมได้รองเท้า
เดี๋ยวไปได้
ทำไมผมได้ของซ้ำๆวะพี่แอบอะไรปะเนี่ย <laughs> แอบโกงผมเปล่า
ไปพี่ แอบสลับ
แอบสลับเปล่า
เอากล้องดีไหมพี่ ดีตรงไหนวะเนี่ยงูเนี่ย มาไอ้สองบล็อกสุดท้ายครับผมเรียบร้อยหมดแล้ว
ผมเลยต้อง6บล็อกอะ
เนี่ยแล้วใครวางไว้เนี่ยบล็อกอะไรบล็อกใครไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยผมได้ชุด
นี่อะไรอ่ะ
เดิม
ไอ้ชุบไอ้วัวนี่ไม่เอาอ่ะมันจะทำร้ายเจ้าของ ปั๊บ ไม่ได้อะไร
หมดแล้วพี่ไม่ได้อะไรเลยหมดละ
ปั๊บ โอเค เดี๋ยวขอเก็บของที่
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยพี่
เกลือๆก่อนฮะ
เมื่อกี้พี่บอกว่าได้ชุดอะไรนะ
ชุดดีเจน
ทั้งชุดเปล่า
ไม่ได้ หมวกกับเสื้อ
พี่ดูนี่พี่ดูนี่
เย็ดโอ้เรื่องเก
<laughs> โอิ
น้ ไม่ไหวเลยนะ นี่คืออะไรวะเดี๋ยวดูแป๊บนึง อ๋อ อ๋อชุดเกราะ ไม่เอาครับไม่ดี โอเคเดี๋ยวมาดูของที่ผมได้นะครับมี
เฮ้ย
มันก็ ของเกลือ แต่พี่จะสู้ได้ไหมเนี่ย
โอ้ยพี่
เฮ้ยแต่เรามีอันนี้ด้วย <laughs> เรามีไก่ออก
เรามีไก่ออกเลยเว้ยรบกวนเสียงไซเรนเฮดได้เออ
เออสู้ได้ ปะ นะครับผมเดี๋ยวเราทำการอัญเชิญ
ไป
Siren Head นะครับผม กันตรงไหนดีตรงนี้เลยก็ได้มั้งโล่งๆนะครับเดี๋ยวเราทำการเสกกันสักครู่นะครับผมมาครับผมวันนี้แล้วผมจะทำการอัญเชิญนะครับไข่
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
Siren Head มาแล้วนะครับผม
ว้าว
เริ่มเลยไหม
เอาเลยเอาเลย
มา3 2 1 ลุย
จุก
มาแล้วครับผม นี่ครับ
อุ้ย ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับก็มาดีครับ
ก็มาดิครับไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะ
มันตีพี่ไม่เข้านะ
เฮ้ยพี่
โอ้โหตีไม่เข้าอะไรวะ
สู้ด้วยไก่ออก
ไก่ออกลืมเรามีไก่ออก
<laughs> เรามีไก่ออก
เอ้ย
<laughs>
ตัวอะไรไม่รู้ตามหลังพี่มา
อุ้ยพี่ตัวอะไรอะ อะไรอะเอเลี่ยนอะ อุ้ยพี่มันลุมผมสองตัว
เอเลี่ยน เดี๋ยวขอจัดการเอเลี่ยนก่อน โอเค มาดิ โอ้เอาเหอะเราจริงจังดีกว่า <laughs> มา
มา เฮ้ยพี่อาวุธพี่โกงอ่ะผมมีแค่ดาบโง่ๆอันเดียวเลย
เออ
เอาติดบั๊กเลย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ติดบั๊กพี่บายละ อ่า
อ้าวตายสามเท่ากันครับอยากก็ตายอยากก็ตาย แต่อย่าให้มันติดเราได้นะทีเดียวตายนะ
One shot one time
เอ้ยเพื่อนมาหลังละ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> เรียบร้อย
สี่ครั้งไอ้ยี่ป่ะไอ้พี่
ครั้งเดียวเท่านั้น โอ้ดีโอ้ยแอทแทกบวก10ว่ะช่วยกันลุมหน่อยสักตัวหนึ่งป่ะ
ตัวนี้กัน วันไหนมันจะตายวะ
<laughs> เออเลย
เรารู้สึกท้อขึ้นมากับการตีพวกนี้วะ อ๋อห้า
อ่ะ เราจะแพ้ไม่ได้นะ
อ๋อ โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะครับน้องๆก็เสียครับ
โยเออ เอ้ยถ้าเราตายถึง10เท่ากับเราแพ้มันนะเนี่ย
เออเราแพ้นะเว้ยพี่
เราแพ้เราต้องแก้แค้นใหม่ครั้งหน้าถ้าเราตายถึง10ตอนนี้ตายคนเท่าไหร่นะตายคนละสี่
ผมสี่ผมห้าพี่สี่
สี่สี่ มันแข็งแกร่งจังวะ
แข็งแกร่ง
เดี๋ยวเอาจริงแล้วเออ
ห้าแล้วพี่ มาเดี๋ยวผมโชว์เอง
จัดไป โชว์แล้วโชว์แล้ว
โอ้ นี่ไงโชว์
<laughs> 6-5
โอ
มันของเราเกลือวะ
้ เออเราเกลือพี่
อื ม
มันไม่ได้ผิดใช่ไหมเราจริงๆเราสู้ได้
เออของมันเกลือ ไอดาบเมื่อกี้ก็พังวะละ
ผมบอกให้จริงๆนะว่าไอชุด ไฟเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลย
นะ
<laughs>
แตกหน่อยดิ โหพัง
เฮ้ยผมมีเกาะ Invisible นะ ใส่ไป
ต้องจัดละไม่มีอะไรขอดีๆ เฮ้ยนี่ไงเรามีลัคกี้บ็อก
เฮ้ย lucky block ช่วยชีพ
ที่เหลือ เราต้อง ใช้ให้คุ้ม
เผื่อมันอุ้ย
เอ้ย
คุ้มไหมล่ะคุ้มไหมคุ้มไหม
คุ้มปะ เฮ้ยเพื่อนงูมันไปฆ่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูมันฆ่าเปล่าวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ฆ่าแล้ว
ไม่ฆ่าว่ะอุ้ย นี่ไงสู้กันยับเลยอ่ะอันเนี้ย
เอออะไร
ไม่ใช่แค่ Siren Head ละไม่ใช่แค่ Siren Head แล้วพี่
อะไรไม่รู้ไว้ว่าแล้ว
อันนี้เราจ้าจะไม่ได้ตายเพราะ Siren Head แล้วล่ะโอ้โหงูโอ้โหพี่ ผมลากมาให้
อืมหกแล้ว
6เท่ากันด้วย
หกแล้วครับ
โจ๊กคิงจุกคิง โอ้โห โอ้โหงู
โอ้โหมันวิ่งเร็วจัดเลยว่ะ
โอ้โหโอ้โห มันเลื้อยพี่มันไม่ได้วิ่งมันเลื้อย
เออมันเลย ช่วยกันสู้ได้แล้ว
มาเด้ก็มาเลยครับ พี่ระวังนะเราจะไม่ได้ตายเพราะ Siren Head แล้วนะ
อืม
จริงเราทำ challenge สู้กับงูดีกว่าไหม
เออ
โอ้โห พี่ผ่านแล้วจะตาย7แล้ว
อ๋อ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 
เฮ้ย
ตอนนี้ของ ไอ้ดาบแล้วมันบอกน้อยเมทเท่าไหร่น่ะ
ไม่รู้ดิพวก8
อ๋ออีกชาติละตีมาตายเออ
โอ้ 7ใช่ไหมเราจะแพ้มันไม่ได้แล้วพี่
เราแพ้ไม่ได้นะเว้ย โอ้โห แตกอีกแล้วครับ
ถ้าแพ้เราต้องโดนอะไรวะ
ถ้าแพ้เราต้องโดน ต้องเอ้ยเราถ้าแพ้เราต้องแก้แค้นใหม่ครั้งหน้า
เฮ้ยเราไม่โดนเหรอ
อาจจะเปลี่ยนลักกี้บล็อกมาก็ได้
เออแล้วเขาเปลี่ยน lucky block มันโหดเกินไปอะครับ
เออ เดี๋ยวมีของดีๆแล้วเนี่ยเอ้ย ดาบ Attack Box 40โอ้แล้วพี่เก็บมาทำไมเนี่ย
เอ้าพี่แล้วพี่ไม่ใช้
โอ้ไอ้ดาบนี่ไงดาบที่มันตีครั้งเดียวแล้วแตกอะพี่ลืมเอามาเว้ย
อ๋อ
มาบวก40แป๊บเดียวโอ้โห งูว่ะ
ทีเดียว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 พี่ลองตี one shot one kill
เอ้า
แตกไปเลยสวย
แตกไปละดาบแตกว่ะ ไอ้ดาบนี่ก็ แตกไวเกิน
เรียกหวานดีกว่า
ไม่มีอะไรสู้แล้วเนี่ย
ไม่รู้พี่ผมหมดผมจนปัญญาแล้วพี่
โอ้
โอ้ยชนะตัวเดียวคือเราชนะหมดเลยเอาไหม
โอ้ <laughs> เฮ้ยงูจะตายแล้วน่ะ
<laughs>
<laughs>
พี่เคลียร์ทางนู้นไปแล้วผมเคลียร์ทางนี้เอง
โอเคโอเคเอางู
อู้มันไม่ มาดิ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  ไอ้งู
เพราะเอ้ยพี่ตาย
7แล้วครับผม8แล้วเหรอพี่
แปด เจ็ด
7เท่ากัน
เจ็ดเจ็ดเจ็ด จนปัญญาแล้วเนี่ยทุกคนคนดูครับผมคงจะแพ้
งูตายแล้วพี่ โอ้ไม่เป็นไรพี่อย่าเพิ่งอย่า
เอ้ยมีสโมกมีสโมก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่ smoke ใส่มัน smoke ใส่มัน
เพื่อมันตายเพื่อมันตาย อ่า
โอ้โห FPS FPS อ๋อ
<laughs> โอ้กระตุกจัดแหละ
เอ้ยมันยืนนิ่งพี่มองไม่เห็น
เอาเหรอ
เออจัดดิ
เออว่ะ
พี่พ่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมตีมันเองพี่พ่นไปเรื่อย
หมดแล้วหมดแล้วเอ้ยมันติดไฟนะมันติดไฟ
ตีตัวติดไฟตีตัวติดไฟ เฮ้ยมันติด smoke อยู่พี่เฮ้ยมัน smoke หายแล้ว <laughs>
10 ปีผ่านไป
อ่ะ
แปดอ่ะ
อ่ะอ่ะ
แปดเท่าอ่ะอีก2 ครั้งเท่านั้น
ไอพี่ เราจะตายพร้อมกันไม่ได้นะ <laughs> เฮ้ยมันยังติดไฟอยู่
เออ เออเออ ตอนนี้ของแบบไม่เป็นอะไรแบบทุกวันแล้วเนี่ย
ไข่โอ๊กไก่
มีแต่ มีแต่ไก่วะ
โอ๊กอะ
บาไก่ <laughs> ตีไม่เข้าเลย
ตีไม่เข้าด้วยมันนิ่มเกิน นี่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
อ๋อเก้า
แค่สองอีกแค่ครั้งเดียวพี่ทำไงดี
พี่คงไม่รอดกับ Siren Head มันโหดเกิน
เอ้ยมันโหดเกินอะอ๋อ
อ้าวเก้าเท่า จะแพ้แล้วเนี่ยไม่นะ
สวย เอ้ยเดี๋ยวต้องมีนัดล้างตาและ <laughs> นัดล้างตา
จริง
วี Siren Head ไปเลย5คลิป
ๆจัดไป
<laughs> จัดไป
จัดไป 10เรียบร้อยพี่แตก
พี่เรียบร้อยแล้ว
อ้าวเรียบร้อยครับคุณผู้ชม
เรียบร้อย
ผมแพ้
เศร้าผมก็สู้กันสุดความสามารถแล้วใช่ไหมพี่
ใช่แล้วหัวเป็นหัวควายเลย
เฮ้ยเท่พี่ดูดิ
<laughs> เฮ้ยไอ้นักสู้เขาเรียกว่าอะไรวะนักรบนักรบ
สู้กันเองนี่แหละ
เฮ้ยใจเย็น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 
เก่งเหรอสู้ไม่ได้เหรอ
วันดีวันดี
Siren Head แค่นี้สู้ไม่ได้เหรอนักสู้
วันดีวันดีวันดี
Siren Head แค่นี้ไม่ได้เหรอ
โอ้ยแพ้อะทำไงดีวะเอาไว้ครั้งหน้าละกันค่อยมาแก้มือนะครับ
ไว้ข้างหน้าละกัน
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน lucky block มานะครับเพราะว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะเกลือไปนิดหนึ่งมันไม่เกลือหรอก แต่แบบมันไอ้ Siren Head มันเก่งเกินอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ก็ฝากกดไลค์ก็ติดตามด้วยนะครับฝากติดตามช่องน้องนิวด้วยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน
ครับ ENDiNGXD อาฮิอาฮิ
โอเคครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ลาเจอกัน บ๊ายบาย
ไม่กำลังจะมาไอ้พวกรุ่นเก่าเต็มหลบไปไม่ต้องมาพูดมาจา Ending มาอยู่ตรงนี้ไงสไตล์ไม่ธรรมดาฟังแล้วคุณอาจจะติดใจไม่ต้องมาพันนานาเพราะกูไม่ได้เรียนตกไทยไม่ชอบก็ไม่มาด่ากูไม่สนใจกูปล่อยไปทำเพลงของกูดีกว่าสนุกกว่าการที่มึงด่าใครไม่ต้องมาพูดมาจาไม่ต้องมาพันนานาทำเพลงของกูดีกว่าไม่ชอบตัวมึงก็ปิดไป